안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK นะครับกับกระแสจาก MV Teaser SHUT DOWN นะครับที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดนี้เลยทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันมากๆเลย Blink ทั่วโลกนะครับต่างฮือฮาแล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวของการปล่อยคลิป teaser นี้กันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับตัว MV Teaser ตัวนี้ที่ปังมากๆยอดวิวเนี่ยดีมากๆถล่มทลายเลยนะครับในตอนนี้ยอดกดไลค์เองก็เช่นเดียวกันแฟนๆเนี่ยพูดถึงกันอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นตัว MV Teaser ที่สุดปังฉากแสงสีเสียงต่างๆของเพลงที่ปล่อยออกมาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นตื่นเต้นจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งสิ่งใน MV Teaser ตัวนี้นะครับที่แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนั่นก็คือรายชื่อเพลงของ BLACKPINK นะครับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเพลงของวงเพลง title หรือว่าเพลงในอัลบั้มเองก็ตามรวมไปถึงเพลงโซโล่ของสมาชิกใน BLACKPINK ทั้ง 3 คนนะครับก็มาอยู่ใน MV Teaser ตัวนี้ให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ตามแคปตามดูกันว่ามีเพลงไหนบ้างที่มีชื่ออยู่ใน MV Teaser เพลง Shut Down ของ BLACKPINK นะครับและด้วยการมีชื่อเพลงแต่ละเพลงของ BLACKPINK นี่เองทำเอาแฟนๆบางส่วนของ BLACKPINK นะครับมาพูดคุยกันต่อใน Twitter ว่าการที่มีชื่อเพลงแต่ละเพลงของ BLACKPINK นั้นออกมาแบบนี้รวมไปถึงประกอบกับชื่อเพลง title หลักของอัลบั้มที่ 2 นี้ที่มีชื่อเพลงว่า Shut Down นั้นจะเป็นการสื่อให้เห็นหรือเปล่านะครับว่าการต่อสัญญาของ BLACKPINK นั้นจะไม่เกิดขึ้น member ทั้ง 4 คนจะไม่ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment หรือว่าจะมีใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าที่ไม่ต่อสัญญากับทาง YG Entertainment หลังจากที่สัญญานั้นครบกำหนดนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แฟนๆนั้นออกมาตั้งคำถามกันเนี่ยค่อนข้างหลายครั้งมากๆแล้วนะครับกับการต่อสัญญาของสมาชิกจาก BLACKPINK ทั้งออกมาถามความคิดเห็นของชาวด้อมกันว่ามีใครคิดเห็นยังไงกันบ้างว่า BLACKPINK นั้นจะต่อสัญญาครบหรือเปล่าหลังจากที่หมดสัญญากับทาง YG ไปมีแนวโน้มอะไรที่ BLACKPINK นั้นจะต่อสัญญาหรือว่าไม่ต่อสัญญาไหมซึ่งความคิดเห็นของแฟนคลับนั้นก็แบ่งออกเป็นหลายแบบมากๆเลยนะครับหลังจากในตอนแรกที่หลายๆคนบอกว่า BLACKPINK เนี่ยน่าจะไม่ต่อสัญญากันแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ทั้งผลงานต่างๆที่ YG ทำให้ BLACKPINK เนี่ยก็สุดปังมากๆแล้วก็มีการไปรับรางวัลของงาน MTV นะครับอะไรต่างๆนานามากมายเลยทำให้ Blink หลายๆคนนั้นมั่นใจว่า BLACKPINK นั้นจะต่อสัญญาแน่นอนเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยความปังของ BLACKPINK จะต้องก้าวเข้ามาหาและ BLACKPINK จะต้องรับมือกับความปังที่เพิ่มขึ้นเป็นระลอกใหญ่เลยแต่พอมาเจอ MV ตัวนี้นะครับที่เป็นเพียงแค่ teaser ที่มีทั้งรูปภาพแล้วก็ชื่อเพลงเก่าๆของ BLACKPINK รวมไปถึงชื่อเพลงใหม่อย่าง Shut Down เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆบางส่วนนั้นรู้สึกใจคอไม่ดีนะครับกลัว BLACKPINK เนี่ยจะไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าชื่อเพลงเนี่ยจะเป็นการบอกหรือเปล่าว่านี่จะเป็นอัลบั้มสุดท้ายเพลงสุดท้ายก่อนที่จะ Shut Down BLACKPINK แล้วก็ปิดตัวลงไป member แต่ละคนจะไม่ต่อสัญญากันครบ 4 คนเลยไหมหรือจะมีใครบางคนที่ไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าแฟนๆเนี่ยก็มาพูดคุยกันเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่าอีกบางส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ยก็มาบอกกันว่าอย่าเพิ่งคิดมากชื่อเพลงเนี่ยเป็นเพียงแค่ชื่อเพลงที่อาจจะไปคล้องจองหรือว่าเชื่อมโยงกันกับเนื้อหาความหมายของเพลงก็ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไม่ต่อสัญญาหรือว่าการยุติวง BLACKPINK เลยอย่าเพิ่งคิดมากแล้วก็การที่มีชื่อเพลงของ BLACKPINK เข้ามาอยู่ในตัว MV Teaser นี้อาจจะเป็นการบ่งบอกหรือว่าอาจจะเป็นการเล่าถึงเรื่องราวความสำเร็จของ BLACKPINK ตั้งแต่ในช่วงแรกมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่กว่าจะมาถึงได้เนี่ยก็เรียกว่าผ่านอะไรมามากมายเช่นเดียวกันไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการเอาออกมาให้แอนตี้ได้ดูก็ได้ว่าเนี่ยตั้งแต่วันแรกเพลงแรก Boombayah ที่ปล่อยออกมามาจนถึงปัจจุบันนี้พวกฉันทั้ง4คนนั้นประสบความสำเร็จกันมากแค่ไหนพวกเธอเห็นเราใช่ไหมและนี่คือรายชื่อเพลงของพวกฉันที่ถึงแม้จะมีไม่มากแต่ว่าปังทุกเพลงเลยนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ต้องมารอดูกันดีกว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรไปเลยในความคิดของเราส่วนตัวนะครับเราคิดว่า BLACKPINK เนี่ยน่าจะยังต่อสัญญากับทาง YG ต่อไปอาจจะเป็นการต่อสัญญาระยะสั้น 2-3 ปีแล้วค่อยคุยเรื่องสัญญากันอีกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสัญญาแบบไหนเนี่ยจะเป็นสัญญาฉบับพิเศษยังไงแต่เราเชื่อว่า BLACKPINK ทั้ง 4 คนต่อสัญญาแน่นอนด้วยความรักความสัมพันธ์ที่มีด้วยกันทั้ง 4 สาวนะครับที่รักกันเหมือนพี่น้องเลยรวมไปถึงความสำเร็จต่างๆของ BLACKPINK ที่ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่งเริ่มได้เท่านั้นยังไม่ได้ถือว่าเป็นถึงจุดหมายปลายทางเพราะว่า BLACKPINK กับวงการนี้เนี่ยอาจจะเดินต่อไปอีกได้ยาวไกลมากๆเลยนะครับเราก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งคิดมากกันต้องรอการยืนยันของ BLACKPINK แล้วก็ทาง YG อีกทีมามีความสุขแล้วก็สนุกไปกับการ comeback ครั้งนี้ของ4สาว BLACKPINK จะดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมไปดู MV Teaser ของ BLACKPINK แล้วก็มารอดูกันนะครับว่าในวันต่อๆไปก่อนที่จะถึงวัน comeback อย่างเป็นทางการ BLACKPINK จะมีอะไรปล่อยออกมาเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง